ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้กลับมาพบกับเจ๊ลำไยเหมือนเดิมอีกแล้วนะ ซึ่งตอน4 ทุ่มของเมื่อวานเนี่ย Dress to Impress ก็ได้อัปเดตเป็นมินิแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรมาใหม่บ้างไปดูกัน เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเจ๊ลำไยจะแจกโค้ดก่อน ซึ่งโค้ดคือ Vanilla Maze นั่นเองนะ พอทุกคนใส่แล้วเนี่ยทุกคนก็จะได้เป็นเจ้าหมวกอันนี้มาเลยนะ พอทุกคนใส่แล้วเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ นี่เลย ซึ่งก็จะเป็นหมวกของคุณวานิลาเมสนั่นเอง ใส่แล้วเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยสวยมาก ทุกคนสามารถปรับได้หลายรูปแบบเลยนะ นี่เลยไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเป็นปกติหรือจะแบบว่าไม่เอามีเป็นพวก pattern ต่างๆ ด้วยก็ได้ กับอีกโค้ดหนึ่งเนี่ยเจ๊ลำไยจะไม่ขึ้นดูนะว่าเป็นอะไร ซึ่งหลายคนน่าจะมีตั้งแต่อัปเดต Summer 2024 กันแล้วก็คือโค้ดของสตรีมเมอร์ Dress to Impress ผู้ชายคนนี้ที่เป็นเพื่อนของเฮลี่นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะมีอะไร แต่ก่อนเนี่ยที่มันยังไม่สามารถปรับอะไรได้เนี่ย ตอนนี้มันสามารถปรับได้แล้วนะ เมื่อกี้ลิ้นผ่านนี่เลย ปรับได้หลายรูปแบบเลยนะ ก็จะเป็นแบบว่าเอลลอยจะเอาโลโก้ของสตรีมเมอร์คนนั้นใส่ไปด้วยก็ได้ เหมาะสำหรับ demon K-pop เลยนะ กับอีกอย่างหนึ่งคือที่เจมส์อยากให้ทุกคนรู้ก็คือ ถ้าทุกคนเนี่ยเป็นแอดมินนะ ให้ทุกคนกดไปที่ชื่อผู้เล่นคนนั้น และให้ทุกคนเนี่ยกดคำว่า tomato และเราสามารถแกล้งคนนั้นได้ก็คือจะเป็นแก๊ง ก็จะเป็นพวกแก๊งมะเขือเทศเนี่ยลอยออกไปหาคนที่เราจะแกล้งเขานั่นเอง คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวช่วงเวลาบ่าย 3เนี่ยเจ๊ลำไยจะมาลงเกี่ยวกับพวก Grow a Garden นะสำหรับวันนี้เจ๊ลำไยไปก่อนนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye Buddy Pass เหลือไม่กี่วัน